สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมเจ้าตัวเครื่องหยอดเจ็ดแถวของยี่ห้อพรเจริญหรือช่างคิดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นมือสองนะ เป็นจานเปิดหน้าดินน่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นิ้ว เป็นรุ่นใหญ่นะนะครับ เหมาะสำหรับน่าจะจริงๆก็น่าจะประมาณ สี่สิบ แรงขึ้นไปนะครับ เป็นเจ้าตัวมือสองนะท่านผู้ชม สภาพผมว่าใช้ได้เลย สภาพสวยนะท่านผู้ชมมีอุปกรณ์ครบนะไม่ว่าจะเป็นจานหยอด ไม่ว่าจะเป็นจานหยอดแถม ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับนี่ท่านผู้ชมดูอ้าวนะครับรีวิวสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ภายในถังเปิดไม่ได้นี่ตอนตอนนี้ผมผมติดกับรถเจ้าตัวสามสิบสี่นะครับ ก็ยกยกยกได้นะสามสี่นะครับอ่านี่ระบบถังของเขาจะดีนะครับ ระบบถังของเขาก็จะเป็นเฟืองเฟืองตีนะท่านผู้ชม เป็นเฟืองจะเป็นเฟืองหมุนนะนี่ตัวนี้ จะเป็นเฟืองหมุนกดตึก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 ลง จะมีความแม่นยำสูงนะรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมอ่าใครที่ยังไม่มีเก็บไว้ใช้นะครับ ก็สามารถติดต่อทางพวกเราได้ครับ มีบริการส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ตอนนี้เราเทสเราเช็คให้ท่านแล้วนะครับ พร้อมใช้งานแล้วได้เลยนะครับนี่ก็จะมีเจ้ามีลูกกลิ้งนะนะครับ มีลูกกลิ้ง แล้วก็มีจานแถมพวกถั่วเขียวข้าวโพดเออไม่ไม่ใช่ข้าวโพดถั่วเขียว แล้วก็จะเป็นหยอดหนาหยอดบางนะนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาหาเราได้เลยนะครับอ่าโอเคครับผม สวัสดีครับ